สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ คลิปที่สองครับ บทเรียนที่สองนะครับ ไพ่ไม้ งาน แผน การลุย มา ในหัวข้อของรู้ทันงาน เปิดเกมดิวตำแหน่งหน้าที่การงานนะ ในเรื่องของการงานไพ่เซตที่สองเนี่ย เป็นไพ่ไม้ เป็นไพ่ไม้ที่ระบุในเรื่องของงานโดยเฉพาะ การเติบโตนะ ในเรื่องของงาน เรื่องของแผน เรื่องของการลุยเดินหน้า บทเรียนที่สองนี้ หนึ่งไม้ เริ่มโปรเจกต์ใหม่ ไฟแรง พอหนึ่งไม้เนี่ย อย่างที่บอกหลายๆคลิปว่าหนึ่งไม้มือที่ยื่นมาจากมือที่ยื่นในในอากาศ พระเจ้ากำลังสื่อสารกับเรา ผ่านบุคคล ผ่านสภาพแวดล้อม ผ่านสื่อต่างๆ นำโอกาส นำภารกิจ นำหน้าที่ นำความรับผิดชอบมาให้เรา ไม้ที่ยื่นมา อ่ะ เอางานไปทำ อ่ะ เอาภารกิจไปทำ อ่ะ มีหน้าที่ให้รับผิดชอบ ฟ้าลิขิต อ่ะ ใครไม่เชื่อไม่เป็นไร แต่ฟ้าลิขิตให้คุณได้รับบทบาท บทบาทเนี้ยมันทำให้คุณมีการเติบโตไง คำว่าเติบโตในที่นี้คืออะไร ถ้าเราไม่เริ่มปลูกอะไรเราจะรู้ไหมว่าเราทำอะไรเป็น ใช่ปะ เขาถึงให้ภารกิจให้หน้าที่มา อ้าว ทำอันนี้ซะ ถ้าคุณทำได้ คนก็เห็นว่าคุณทำแบบนี้ได้ การเติบโตของคุณก็เริ่มต้น เห็นไหมครับ พระเจ้ารักทุกคน สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักทุกคน พยายามให้โอกาสทุกคน แต่อยู่ที่ว่าเราบางครั้งเราจะไขว่คว้าโอกาสนั้นไว้ไหม หนึ่งไม้ครับ มีภารกิจให้รีบทำ มีโอกาสรับไว้ ส่วนใหญ่แล้วใบไพ่หนึ่งไม้เนี่ย ถามว่าอาจารย์ตกงานมาหลายเดือนแล้ว จะได้งานทำไหม ขึ้นหนึ่งไม้มาปุ๊บ โอ้โห คุณจะได้รับมอบหมายภารกิจหน้าที่ความรับผิดชอบ ได้งานเออ ไม่รู้ว่าว่างงานมาเท่าไหร่ละ แต่หลังจากนี้ไปเนี่ย เตรียมตัวไว้ได้เลย จะมีงานมาเสิร์ฟถึงบ้านแน่นอน เออ จะมีภารกิจมาถึงบ้าน มีอะไรมาให้ทำเลย ถามเรื่องงานก็ได้งาน เขาให้โอกาสเรา พระเจ้าให้โอกาสผ่านบททดสอบผ่านการทำงานจากบริษัทห้างร้าน หรือที่ที่เราไปสมัครงานนั่นแหละ เออเขาถึงเรียกว่าอะไร ดวงชะตาแมทชิ่งกับการทำงาน เอาล่ะมีบททดสอบไปให้ บททดสอบเนี้ย จะทำได้หรือไม่ได้อยู่ที่คุณแล้วล่ะ พระเจ้าได้มอบหนทางนี้มาให้แล้ว เออนอกจากว่าคุณไม่ชอบเส้นทางที่พระเจ้ามอบให้ คุณก็อาจจะต้องเบี่ยงเบนไปเส้นทางอื่น แต่ยังไงซะคุณก็หนีพ้นพรหมลิขิตภัยไม่พ้น เดสตินี เขาได้ผูกเส้นไว้สำหรับคุณแล้วต่อให้คุณหนีไปไหนไปไหนคุณก็ต้องกลับมาเส้นทางนี้อยู่เดิม ในระยะเวลานี้ในช่วงเวในช่วงระยะเวลาเนี้ยคุณก็ต้องมาดำรง มามาดำรงมาอาศัยอยู่กินอยู่หลับนอนหรือมากระทำกับเส้นทางนี้อย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ หนึ่งไม้มาเนี่ยปฏิเสธไม่ได้เลยนะ เมื่อเรารับหน้าที่มาแล้วได้รับโอกาสไปแล้วพระเจ้าได้มอบสิ่งดีๆมาให้เราแล้วเรารับไว้ สองไม้ครับ เราเริ่มวางแผนแล้วครับ เห็นไหมครับพอเรามีหนึ่งไม้แล้วพระเจ้ามอบโอกาสให้เราทำสำเร็จเรามีผลงานเรามีหน้าที่ความรับผิดชอบ ก็มีมาเรื่อยๆเห็นไหมครับโอกาสก็มีมาเรื่อยๆพระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเรา พรหมลิขิตก็ไม่ได้เที่ยวทอดทิ้งเรา ท่านก็ให้โอกาสงานเรามาเรื่อยๆจนมาถึงสองไม้เป็นครั้งที่สอง เออ ให้งานทำให้โอกาสไปไอ้นี่มันทำได้ใช้งานได้ใช้งานดีทำงานเป็น เอาไปเลย สองไม้ คุณต้องเริ่มวางแผนแล้วว่าโอกาสมันเริ่มเข้ามาแล้วคุณจะบริหารจัดการความสำเร็จนี้อย่างไร วางแผนอนาคตเตรียมขยายงาน อืมสถานที่มันเริ่มจะคับแคบแล้วสินค้าเริ่มเยอะแล้ว อ่ะเตรียมขยายโรงงานเตรียมขยายพื้นที่ เออได้รับบทบาทใหม่ได้รับตำแหน่งหน้าที่ใหม่อ้าวคนนี้ทำเก่งเอาไปเพิ่มอีกสักหนึ่งหน้าที่ นะสองไม้ขยับขยายการงานขยับขยาย โอ้โหมันจะขยายไปไหนละสามไม้ มันเริ่มใหญ่โตแล้ว ใช่ป่ะ มันเริ่มแบบว่ามีความ ก้าวหน้าแล้วผลตอบรับดี ดิวดีดิวในเรื่องของการงานดิวใช้ได้ ผลประโยชน์ลงตัว แต่ ห้ามไว้ใจคนอื่นทำนะ คุณต้องลงมือทำด้วยตัวเองนะ คุณอย่าไปเผลอไว้ใจใครนะ คุณต้องทำด้วยตัวเอง สามไม้ครับเฝ้าดูแลติดตามอย่างใกล้ชิด การงานขยับขยาย โอ้โหแผน แผนหนึ่งแผนสองแผนสามโอ้โหชีวิตการทำงานมาสู่ยุคสู่ลุกยุครุ่งโรจน์ เห็นไหมครับการงานเห็นไหม step หนึ่งสองสามมาทุกคนมาดีหมด จากไพ่ทาโร่ทุกคนมาดีหมดแล้วไม่มีใครที่มาแล้ว ได้ไพ่ไม่ดีได้ไพ่ชั่วๆได้ไพ่ลบๆไม่มีครับ ทุกคน เริ่มต้นมาเหมือนกัน จังหวะมาเหมือนเหมือนกันถึงแม้ว่าจะต่างที่มาแต่ละคนบอกว่าทรัพยากรไม่เท่ากันไม่จริงครับ เรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่ากัน เรามีสมองเท่ากับมือสอง สองก้อนเท่ากัน เออ เรามีเวลากลางวันกลางคืนเท่ากัน เออ อาจจะแค่บอกว่าบุญ บุญเก่าทำมาไม่เท่ากัน อันนั้นเป็นเรื่องของบุญเก่า เพราะว่าสิ่งไพ่ไม้พระเจ้ามอบให้คือของใหม่ทั้งหมด ใช่ป่ะ ถ้าคุณไม่มีความสามารถคุณก็ทำไม่ได้ ใช่ป่ะ พระ พระเจ้าก็ให้นะภารกิจหน้าที่มา ถ้าคุณไม่ขยันคุณไม่อะไร คุณก็ทำไม่ได้ คุณก็ต้องปล่อยตรงนี้ไป เพราะฉะนั้นมันก็จะมีไทม์ไลน์อยู่สองไทม์ไลน์ ไทม์ไลน์แรกเป็นเรื่องของการขยัน เป็นการสู้ เป็นการลุย กับไทม์ไลน์ที่สอง เออ ฉันไปไม่ไหว ฉันไม่เหมาะสมกับหน้าที่นี้ เห็นไหมครับ มันก็มีอยู่สองเส้นทางนี้แหละ เพราะฉะนั้นสามไม้ครับ การงานเริ่มเดินมีก้าวมีความก้าวหน้า ถามว่าการดีลงานในครั้งนี้เป็นยังไง ได้รับการตอบรับดีนะ มีความก้าวหน้าดีนะ แต่การดีลครั้งนี้คุณต้องไปด้วยตัวเองนะ คุณจะส่งคนอื่นไปแทนนะ เพราะเขาไม่ไว้ใจใครนอกจากไว้ใจคุณ โอเคนะ เมื่อการงานขยับขยายมั่นคงแล้ว นี่แหละครับ ความก้าวหน้า ความก้าวหน้า ทีมเวิร์ก การงานเริ่มสู่จุดถึงการได้รับความยอมรับ การงานเริ่มมั่นคงแล้ว ด้วยความรู้ความสามารถด้วยโอกาสที่มอบให้ ด้วยการสนับสนุนจากคนอื่นๆ ทำให้เราเดินทางมาถึง จุดที่เรียกว่าความมั่นคงของชีวิต อ่า พอมาถึงจุดนี้แล้วนักเรียนนักศึกษาสังเกตดูนะครับ ตั้งแต่ใบที่หนึ่งไม้ สองไม้ สามไม้ และสี่ไม้เนี่ย มันเรียบง่ายไหม ใช่ปะ มันเรียบง่ายมาก เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวเราเป็นฝ่ายกระทำ ตัวเราเป็นตัวควบคุม เรารับโอกาสมาเราก็ทำโอกาสนั้น แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ แต่ด้วยความเป็นมนุษย์ ห้าไม้ครับ ไม่มีใครจะยอมใครกันเลย มันไม่มีใครยอมใครกันเลย เราก็ไม่ใช่เก่งคนเดียวนี่ ใช่ป่ะ หนึ่งไม้ก็ไม่ใช่ว่าเราจะได้คนเดียว คนอื่นเขาก็ได้กันทั้งนั้น เอาละสิ ในเมื่อพระเจ้าก็มอบโอกาสเนี้ยเท่าๆกันกันทุกคนนะ ห้าไม้ก็ต้องแย่งจริงครับ การแข่งขันสูง มันก็ต้องชิงดีชิงเด่นกันสักหน่อยละ ใช่ป่ะ เออ เห็นไหมครับ ถึงแม้ว่าเราจะได้เท่ากันหมด แต่ความพยายามความเพียร มันไม่เท่ากัน ขยันมากก็ได้มาก อ่านหนังสือมากก็ได้มาก มันทบทวนความรู้ มันขยันมันเพียรก็รู้มากกว่าคนอื่น ห้าไม้คือการ แย่งชิงการแข่งขัน ผมจะไม่ได้แปลว่าการงานเกิดการทะเลาะเบาะแว้งหรืออิจฉาตาร้อนอะไรนะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติ ทุกสถานที่มีหมด แต่สิ่งที่ยังไม่มีก็คือการแข่งกันเรียนรู้ ใครรู้มาก ใครรู้น้อย แข่งที่ความสามารถ วัดกันที่ความรู้และความสามารถ โอเคไหม ถ้าคุณผ่านจุดนี้ไปได้เนี่ย คุณก็ได้รับความสำเร็จ หกไม้ เมื่อคุณปะ เมื่อคุณมีความสามารถเก่ง เก่งเป็นที่ประจักษ์แล้ว มันก็ชนะไง เป็นผู้ชนะ ผู้ใหญ่เห็นผลงาน เออ ตำแหน่งหน้าที่การงานคุณก็เอาไป คนนี้เก่งสุด ใช่ไหมล่ะ ได้รับการยอมรับ ได้การไว้วางใจ มีคนซูฮก เหมาะสมที่จะเป็นผู้นำ เป็นผู้บังคับบัญชา โอเค ตำแหน่งนี้ก็ไปไหนไม่ได้แล้วก็อยู่ที่คุณแล้วล่ะ เพราะคุณได้พิสูจน์มาจากห้าไม้แล้วว่าคุณเก่งจริงของจริง อ่า แต่มันชีวิตการงานก็ไม่ได้จบเท่านี้ วันนี้สำเร็จ วันต่อไปเราก็ต้องสู้ต่อ ลุยต่อ แก้ปัญหาจัดการสิ่งต่างๆ ควบคุมจัดการด้วยความรู้ความสามารถ เจ็ดไม้ครับ การยืนหยัดการต่อสู้ การตั้งรับ ตั้งรับ การตั้งรับปกป้องตำแหน่ง เพราะว่าตำแหน่งของคุณ มันก็ได้มีไม่ได้มีคุณคนเดียวนี่ที่ต้องการ มันก็มีคนอื่นด้วยที่ต้องการตำแหน่งนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นห้าไม้จะมีอยู่ตลอดเวลา ทุกสถานที่การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น การต้องการเป็นผู้นำ การต้องการเติบโตทุกคนต้องการหมด เพราะฉะนั้นคุณเองก็ต้องปกป้องรักษาตำแหน่งนี้ไว้ให้ได้ เจ็ดไม้ ยืนหยัดต่อสู้ปกป้องรักษาตำแหน่ง แต่อย่างว่าครับ ทุกอย่างทุกอย่างทุกอย่างมันคือการแข่งขัน ถ้าคุณหยุดนิ่ง คุณก็แพ้เขา ถ้าคุณหยุดนิ่ง คุณก็แพ้เขา คุณก็ต้องพัฒนาตลอดเวลาไง แปดไม้ไง มันก็ต้องแข่งกันไปอย่างนี้แหละ มันลงไม่ได้ไง มันแพ้ไม่เป็น มันลงไม่ได้ คนคอยเสียบอยู่ตลอดเวลา เห็นไหม ก็ต้องเรียนรู้กัน ก็ต้องแข่งขันกัน ชิงความได้เปรียบเสียเปรียบชิงไหวชิงพริบ เออ การดีลเป็นยังไงล่ะ การดีลก็ต้อง ก็ต้องดูที่ว่าผลประโยชน์สูงสุดอะ ใครให้ผลประโยชน์สูงสุดคนนั้นชนะ ใช่ป่ะ ใครให้ผลประโยชน์มากที่สุดก็ดีไป นี่คือการดีลถึงจะผ่าน มันแข่งกันดีลไง แข่งกันต่อรอง แข่งกันเสนอ แข่งกันดูที่ใครมีความสามารถมากกว่ากัน แต่ผมไม่อยากให้คุณไปแข่งกับใครนะในการทำงานนะ เพราะว่าเรายิ่งแข่งเราแข่งไม่ไหวหรอก คนตั้งเยอะแยะใช่ป่ะ เออจะเอาเวลาเวลาไหนไปแข่งกับคนอื่นแค่ใช้ชีวิตมันก็เหนื่อยแล้วอะ จะต้องไปแข่งกันเรื่องงานอีกเหรอ เพราะฉะนั้นเก้าไม้ครับ เราก็ทำหน้าที่ของเราให้สมบูรณ์นะใช่ป่ะ ทำหน้าที่ของเราใครจะเป็นอะไรยังไงใครจะมาแข่งเราก็ไม่ต้องสนใจหรอกครับ เพียงแต่ว่าคุณทำหน้าที่ของคุณให้ดีเยี่ยมพอแล้ว ถ้าคุณไปแข่งกับเขานะโอ้โหเดี๋ยวคุณแข่งคนนี้ชนะเดี๋ยวก็มีคนใหม่มาเรื่อยๆ คุณจะแข่งตลอดชีวิตมันเหนื่อย ใช่ป่ะแค่ใช้ชีวิตมันก็ยากลำบากแล้วใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเก้าไม้ครับ เอออดทนนิดหนึ่งงานหนัก เอออย่าอย่าถอยสู้สู้ ไม่ได้สู้เพื่อใครก็สู้เพื่อตัวเราเองนั่นแหละ เออมุ่งมั่นรักษาในความเป็นเราแข่งกับตัวเราเองไม่ต้องไปแข่งกับคนอื่น หน้าที่นี้ ทำหน้าที่ให้ดีที่สุดเก้าไม้ เออ เพราะในเมื่อที่คุณทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเสมอต้นเสมอปลาย สิบไม้ครับ ภาระหน้าที่ความรับผิดชอบเห็นไหมครับสุดท้ายมันก็ต้องกลับมาอยู่ที่คุณอยู่ดีแหละ เออ ถ้าคุณยังดำรงรักษาตำแหน่งหน้าที่ยังคงเก่งอย่างเหมือนเดิมเนี่ยมีความเป็นตัวคุณ รักษาคุณภาพฝีมือไว้ได้ยังไงงานมันก็เต็ม เห็นไหมครับสิบไม้โอ้งานเต็มเปี่ยมเลย แต่ทีนี้มันก็หนักมันก็เหนื่อย เป็นธรรมดาครับทำงานเยอะมันเหนื่อยกันทุกคนไม่มีใครไม่เหนื่อย เออแต่มันเหนื่อยแล้วมันภาคภูมิใจไง ถึงแม้ว่าหนักมันก็ภาคภูมิใจเราคุยได้นี่โอ้ยงานเราเยอะแยะแล้วไม่มีเวลาทำงานคนอื่นไม่มีงานคนอื่นว่างงาน แต่เรางานเยอะ งานเยอะหมายถึงอะไรมันก็มีเงินกินมีเงินใช้มีเงินเก็บมีเงินสำรองมันก็มีเงินใช้ไง เหนื่อยหน่อยไม่เป็นไร ใช่ไหมครับนี่คือไพ่ของนักสู้เลยนะเนี่ย เออ เพราะฉะนั้นสิบไม้ผมก็ไม่ได้มองว่ามันจะเลวร้ายอะไรนะ เออมันมองว่าดีดีซะอีกทำงานเยอะเราจะได้มีเงินเยอะ ถ้าทำงานน้อยนี่สิค่าใช้จ่ายตอนนี้มันวิ่งพรวดพรวดพรวดจะหาเงินไม่ทัน ยุคนี้สมัยนี้สิบไม้จึงไม่ใช่เป็นไพ่ที่เหนื่อยยากลำบาก ต้องอดทนหรืออะไรฮะแต่กลับกลายว่าเป็นไพ่ดีนะคนที่มีงานเยอะๆเนี่ยกลับกลายเป็นที่น่าอิจฉาของคนที่ไม่มีงาน โอเคนะ ทีนี้เรามาดูต่อครับ เราจะเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกไม่ได้แล้ว เออไม่งั้นเราก็แบกงานเราก็ทำอยู่เงี้ย คนเราทุกคนนะครับเมื่อถึงจุดจุดหนึ่งครับมันจะหาหนทางจะหาโอกาสให้กับตัวเอง ไพ่มหาดเล็กไม้ครับ มันเรียนรู้มันศึกษามันคอยดูเขาเรียกว่าไอเดียงานใหม่ๆมันเป็นความสดใหม่เราต้องสดใหม่เสมอในการทำงาน เรียนรู้อะไรเทคโนโลยีอะไรมาใหม่ เอ ไอ มั่งแหละเทคโนโลยีใหม่ๆแอปพลิเคชัน การพัฒนางานยังไงให้มันเร็วขึ้นให้มันดีขึ้น แก้ปัญหายังไงให้มันให้เราเหนื่อยน้อยลง เออเราก็ต้องหาเทคโนโลยีเข้ามาช่วย อย่างเงี้ยครับ มันเป็นการทำงานไปด้วยเรียนรู้ไปด้วยศึกษาไปด้วย แต่เมื่อเรารู้แล้วเราศึกษาแล้วครับเราต้องลงมือทำด้วยนะ อย่านิ่งอย่าเฉยครับงานทุกงานภารกิจหน้าที่ทุกอย่างมันต้องขับเคลื่อนด้วยความสามารถ ไม่ได้ขับเคลื่อนด้วยคำพูด ต้องลงมือทำให้เห็นเป็นที่ประจักษ์ ไพ่ใบนี้อาจจะขยันนิดหนึ่ง อาจจะต้องเหนื่อยนิดหนึ่งทุ่มเทนิดหนึ่ง แต่มันผลดี ถ้าคุณทำได้พิสูจน์แล้วว่าคุณรู้จริงคุณทำจริงเขาก็ยกย่องให้คุณนั่งอยู่ในตำแหน่งผู้บริหาร คุณก็สามารถควบคุมจัดการสิ่งต่างๆได้ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยแม้จะยากลำบากแต่มันมีเกียรติมีศักดิ์ศรี โอเคไหม เมื่อคุณถึงจุดสิ้นสุด จุดสูงสุดแล้วกันไม่ใช่สิ้นสุดเมื่อจุดสูงสุดในการทำงาน ราชินีไม้ครับเป็นหน้าเป็นตาเป็นเกียรติเป็นศรีเป็นที่น่าไว้วางใจปีคนเป็นคนที่มีฝีมือความสามารถ เป็นที่ต้องการตัวของบริษัทหลายๆบริษัท ราชาไม้ครับ ขอให้คุณมุ่งมั่นตั้งใจในสิ่งที่คุณทำนะครับ คุณจะเป็นผู้กุมเกม ดีลงาน ของไม่ต้องของใครดีลงานในชีวิตคุณนี่แหละเป็นผู้ที่สามารถกุมเคกุม กุมเกมชีวิตการงานของคุณได้ เออ มันดีไหมล่ะถ้าเราสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ด้วยตัวเราเอง ใช่ป่ะเล่นในเกมที่เราตั้งกติกามันดีกว่าไปเล่นเกมที่คนอื่นเขาตั้งกติกาใช่ไหมมันเหนื่อย แต่เราจะถ้าเรายังเป็นพนักงานเล็กๆอยู่เราก็ไม่สามารถไปตั้งกติกาอะไรได้แต่ถ้าเรา มีอำนาจมีหน้าที่มี บุญภาวาสนาส่งได้เป็นหัวหน้าเป็นเจ้าของกิจการ เราก็สามารถดำเนินเกมคุมเกมนี้ได้ด้วยตัวเอง โอเคนะเหนื่อยยากลำบากเป็นเรื่องธรรมดาครับ มีงานทำมีเงินใช้นี่สิ เป็นเรื่องที่ท้าทายมากที่สุด ขอให้ดีลงานอย่างมีความสุขและขอให้ดีลงานด้วยความสำเร็จกันทุกคนนะครับ ตั้งแต่ดำเนินมาเนี่ย จากหนึ่งไม้จนถึงราชาไม้เนี่ย ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์อะไรกันมากมายแล้วเราได้เรียนรู้อะไร ได้เรียนรู้ว่าชีวิตคนทำงานไม่ได้พักหรอกครับมันต้องเรียนรู้ตลอดเวลา และเรียนรู้ตลอดเวลายังไม่พอครับมันมีเรื่องของการแข่งขัน เออการแข่งขันมันก็มีมาหลายรูปแบบ แข่งเรื่องงานบ้างแหละ แข่งเรื่องการตัดราคาบ้างแหละ แข่งเรื่องอะไรนานาจิปาถะ มันมีกลยุทธ์มากมายในการแข่งขัน ถ้าเราอยู่นิ่งอยู่เฉย หรือแม้หยุดนิ่ง แม้กับแป๊บเดียวแหละ ล้าหลังทันที ช้าทันทีเลย คนอื่นเอาไปกินหมดแล้ว เพราะฉะนั้นมันก็ต้องกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าถ้าโอกาสที่ดีที่สุดคือถ้าเราได้ทำงานในสิ่งที่เรารักนะ อย่างราชาไม้อะมันมันก็จะทำให้เราสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้ เออ ทุกคนก็อยากจะทำในงานในสิ่งที่เรารักแหละ แต่การเริ่มต้นมันมักมาไม่เหมือนกัน แต่จุดหมายปลายทางเราสามารถสร้างได้ กรรมเก่าไม่รู้ว่ากรรมเก่าเป็นยังไง แต่เราสามารถสร้างกรรมใหม่ได้ โอเคไหมกรรมเก่าก็เป็นเรื่องของกรรมเก่า แต่อนาคตเราสร้างได้ มันคือกรรมใหม่ เราต้องแยกแยะให้ออกนะครับผม เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มสร้างกรรมใหม่ กรรมคือกรรมะ การกระทำการงาน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ถ้าเราได้ดูคลิปคลิปนี้แล้ว เราเป็นผู้เรียนรู้แล้ว เราผู้รู้แจ้งแล้ว ทีนี้แหละ การงานยังไงก็เสร็จเรา เราสามารถรู้แล้วว่าเราจะวางแผนยังไง จะดีลงานให้ยังไงให้เกิดความสำเร็จ ไพ่ทาโร่จะเป็นเพื่อนคุณตลอดไป จบแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่กับคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ